สวัสดีครับ บรรยากาศตอน เย็นครับ ช่วงเวลาหกโมงกว่านิดๆครับ พอดียังมีแสงนะครับ ยังมีแสงสว่างอยู่ก็เลยพามาดู แปลงข้าวโพดครับ แปลงข้าวโพดแปลงนี้ครับ เป็นแปลงข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียว นะครับ เป็นแปลงเล็กๆครับ เป็นแปลงเล็กๆ ปลูกไว้รับประทาน ในครอบครัวครับ นี่ มีประมาณ ยี่สิบหลุมครับ ใช้เมล็ดหยอดครับ เมล็ดที่เก็บไว้นะครับ หยอด ยี่สิบหลุมครับ ปลูกไปแล้ว เราเคยปลูกไปแล้วรอบนึง นะครับ แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งของสวนนะครับ ตรงนี้ปลูกไปแล้วครับรอบนึง แล้วก็ได้รับประทานไปแล้วนะครับ เก็บผลผลิตรับประทานไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เก็บเมล็ดเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ระยะการปลูกครับ ตรงนี้ปลูกนะครับ หลุมละ จำนวนเมล็ดในการหยอดครับ หลุมละสองเมล็ดนะครับ หลุมละสองเมล็ด ถึงสามเมล็ดนะครับ บางหลุมไม่งอกนะครับ หยอดไปสามเมล็ดไม่งอก นะครับ ไม่งอก เนื่องจากว่าช่วงนั้นอยู่ในช่วงหน้าแล้งฝนไม่ตกครับ ตรงบริเวณนี้แหละครับ เราใช้ น้ำ น้ำฝนนะครับ อ่า เป็นน้ำธรรมชาติเลยครับ ตอนนี้อยู่บนเนินนะครับ จะมองเห็นว่านะครับ จะเห็นว่าภาพเหมือน เหมือนกับว่า อยู่สูงนะครับ เพราะนะครับได้มาถือกล้องถ่ายอยู่บนเนินครับ ระยะห่างครับ ค่อนข้างห่างพอสมควรครับ นี่ระหว่างหลุมครับ ประมาณ ไม่ต่ำกว่าสองฟุตนะครับ ก็คือสองไม้บรรทัดนะครับ ห่างกัน เรา หยอด นะครับ ขุดหลุมห่าง นะครับ เนื่องจากว่า เวลาเขาออกฝักมานะครับ ฝักเขาจะได้โต นะครับ จะได้มีฝักที่โต นะครับ ฝักจะได้ไม่เล็ก นะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าไม่มีหญ้าเลยนะครับ เราใช้วิธีการดายหญ้านะครับ ใช้วิธีการดายหญ้าโดยใช้จอบครับ มาดายหญ้า นะครับ เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ แคบๆนะครับ ถ้านับจำนวนแล้วนะครับ ได้ทั้งหมด ยี่สิบ หลุมครับ อ่า ยี่สิบ หลุม ขุดหลุมแล้วก็หยอดลงไปนะครับ ยี่สิบ หลุม หลุมละสามเมล็ด นะครับ บางเมล็ด ไม่งอกนะครับจะเห็นว่านะครับ บางหลุมครับอย่างเช่นตรงนี้ครับ มีเกิดขึ้นมาแค่สองต้นนะครับ มีเกิดขึ้นมาแค่สองต้นเพราะว่าเมล็ดเขาไม่ได้งอกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้งอกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อเมล็ดเพราะว่าเป็นเมล็ดที่เรา เก็บเอาไว้จากปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ เกิดขึ้นมาทั้งหมดสามต้นนะครับนี่งอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ นะครับหลุมนี้ครับ ก็กำลังโตครับใบ สวยตอนนี้ อ่าออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกมาแล้วนะครับ ที่สังเกตเห็นนะครับมีอยู่สองต้นที่ออกดอกครับ ที่สังเกตเห็น มีสองต้นที่ออกดอก นะครับ นี่ครับ ภาพมุมสูง แล้วอีกต้นหนึ่งครับใกล้ๆตรงนี้ครับ นี่กำลังออกครับ นี่ครับ กำลังออกดอกเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับของการเว้นระยะห่างแบบนี้ครับ นอกจากนะครับทำให้ ฝักใหญ่ นะครับฝักไม่เล็กไม่ลีบแล้วนะครับ ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเราสามารถที่จะเดินดายหญ้าระหว่างต้นได้นะครับ นี่นะครับ เราดายหญ้าระหว่างต้นได้นะครับถ่ายลงให้เห็นพื้นดินเลยนะครับ ตอนนี้เดินผ่านนะครับเดินผ่านร่องระหว่างสองต้นนะครับ เดินผ่านสองต้นได้นะครับ นี่เป็นช่องระหว่างสองต้นได้นะครับ โดยใช้จอบครับ เวลาที่เราดายหญ้านะครับ จะไม่เหมือนกับการขุดหญ้านะครับเราจะ เอียงหน้าจอบ นะครับ เราจะเอียงหน้าจอบหน้าจอบเราจะไม่นะครับ ขุดลงไปที่ดินโดยตรงเลยครับเราจะเอียงหน้าจอบในการดายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หญ้านะครับก็จะถูกหน้าจอบนั้นนะครับ ขุดออกขูดนะครับออกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าดินนะครับก็จะถูกพรวนขึ้นมานะครับแต่จะไม่เหมือนการขุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับการพรวนดินส่วนหญ้านะครับก็จะตายอยู่ในแปลงแปลงนี้นะครับก็จะกลายหมักกลายเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ดินที่พรวนไปนะครับดินที่ออกมาจากหญ้านะครับ ก็จะเปรียบเสมือนการพรวนดินนะครับ ให้ได้ ไนโตรเจนนะครับมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ เขาก็จะเขียว ขจีสวยงามนะครับเหมือนกับการได้ปุ๋ยนะครับ เหมือนกับการได้ปุ๋ยเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานนะครับทุกต้นนะครับก็จะออกดอกออกมานะครับ ออกดอกแล้วก็ออกฝักออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะ มาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เราจะมาพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ